สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสู่เกม Friday Night Funkin' อยู่ใน mod Date กับ Girlfriend นะครับผม โอ้โห เป็น mod ที่มาเดทกับ Girlfriend สักทีหลังจากที่ไปร้องเพลงกับชาวบ้านชาวเมืองมาเยอะแยะมากมายนะครับ ครั้งที่แล้วผมอัดไปแล้วนะฮะ แต่เสียงมันดังเกินไปและเกมมันเสียงเกมมันไม่ออก ผมก็เลยจะต้องเล่นใหม่ หมดเลยครับ ใช่ครับเล่นใหม่หมดเลยครับ ปี๊บหืมปิ๊บปั๊บ โอ้โห นี่เธอแต่งเพลงไว้ฉันเลยใช่ไหมเนี่ย ใช่แล้ว
Three, two,
ก็มากินข้าวกันนะแต่ว่า
one,
การอัดใหม่มันก็คือการฝึก
ข้าวอะไรอันนี้ก็ไม่รู้
การแก้ฝีมือเหมือนกันไม่ใช่การฝึก
ข้าวแต่ว่า แต่ว่า
มันคือการแก้ฝีมือรอบครั้งที่แล้วกัน
ปีเราเรียก ก็แบบมานะครับเราก็ตัวเอา
มันวอกแวกอะเลิกลัก ตอนที่อัดครั้งที่แล้ว
คือแม่ดังโอ้ย
เลิกลักมาก
ดูว่าดีมากอะขนาดแบบ
เลิกลักกระจัด
คือหนังอะคือพวกนี้มัน
มาครั้งนี้จะไม่เลิกลักแล้ว
คือแล้วคือ
มา
เลยอะ
โอเค
ก็คือกระโหลกกะลา
อ่า สองตัว สองตัว อืม
โอเคครับ
เฮ้ย พลาด อ่า
คือถ้าคิดได้ไว้โทรมาเคลียร์เลยถ้าแบบถ้าแบบอะไรเคลียร์โทรมาเลยเนี่ย รู้อะไรอ่ะ
กอเฟนมีความสุขครับ เฮ้ย
มาเป็นหกวันนี้
เฮ้ย ฝีมือก็น่าจะเท่าเดิมแหละ
เรือ
โอเค
เรือนะพี่น้องเรือ ไม่ถามภาษา
โอ้โหแต่งนานมากเลยนะเนี่ย ใช้เวลาแต่งน่าจะนานมาก เดี๋ยวนะ ก่อนหน้านี้มันไปร้องเพลงกับชาวบ้านชาวเมืองมาเยอะแยะเลยนะ มีเวลามาแต่งเพลงได้หรอวะนี่ เพลงแรก อยู่ข้างล่างดิ ทุกคนสังเกตข้างล่างไหมก็ก็เฟนเขินแบบ แก้มแดง นี่ อุ้ยเชี่ยมไปฟังชนไปฟังชน โคตรน่ารักเลยเนี่ย ขอบคุณมากเลยนะ หมายความว่ายังไงอ่ะ ปี๊บปุ๊บปั๊บ เดี๋ยวจะไปแล้วแหละ แต่เดี๋ยวก่อนนะ เอาล่ะ สักรอบแล้วกัน สักเพลงแล้วกัน Sweetheart เพลงมาจาก tutorial ไปจากเสียง โหเร็วจัด
อ่า
โอเคมา
ก็
อืม บันเทิงมากเพลงนี้
แก้มาแล้วบอกจะมาแก้อะ พูดเรื่อยๆอ่ะเออ
เฮ้ย
เอาพูดไปนะไม่งั้นไม่งั้นมาขึ้นไปเฮียขึ้นไป เอามา บ้าน
แกฝีมือ
พอมาแล้ว
ไม่ได้
บอกให้มาอัดใหม่อ่ะอัดใหม่เลยอ่ะเออมันไม่ได้แล้ว
เอาวะ โอ้โห เฮ้ย เสร็จแล้ว ง่ายกันไปหรือเปล่า girlfriend Sweetheart เพลงสุดท้ายแล้วนะครับท่านผู้ชม แป๊บปี๊บ ชาชาลูน่าที่รัก Sweetheart จะเวลาต้องไปแล้วนะ ไปไหนอ่ะ อ่าฮะแน่นอน What the แมว ไปนอนน่ะ ฝันดีนะ
ก็จะไปเล่นญี่ปุ่น
ฝันดีเพลง Good Night เพลงช้าครับ
ไม่น่าของแต่เพื่อนเจอหมาลงเอาไอ้คือหมาลงอ่ะเออเอาไปไหนมาขึ้นนะ เดี๋ยวบอกเพื่อนมาขึ้นอะไร มาหน้าอะไร บอกเนี่ยเอาผม ต้องทำให้จะหายอะไรวะ
จบแล้ว mod นี้มีตอนจบด้วยไอ้เล็บอะไรเอา โอเค ก็ถือว่าจบไปแล้วสำหรับ mod Date กับ Girlfriend ในเกม Friday Night Funkin' Mod Date กับ Girlfriend ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกระทืบไลค์ subscribe กระดิ่งเจอกันคลิปหน้าครับผม